สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมโตวรามิตรในรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับ วันนี้อยู่ทางช่องเกษตรโต Channel คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีโอกาสมาที่อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ จังหวัดปราจีนบุรี ก็จะมาเยี่ยมแปลงโกโก้ที่อยู่ด้านหลังผม นะครับ เรามาตามหาเจ้าของสวนว่าแปลงนี้ปลูกกี่เดือนกี่วันกี่ปีแล้ว นะครับ แล้วพร้อมที่จะให้ผลผลิตหรือยัง คุณผู้ชมตามผมมานะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับเดี๋ยวมาดูเจ้าของสวนเขาอยู่ไหนกันเอ่ย สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อพอเริ่ม แต่งใบแต่งกิ่งให้แต่งทรงพุ่มให้
เอาแต่งใบ ครับคุณอะไรนะคุณอะไรนะเจ้าของสวน
มัน balance หน่อย ผม
ชื่ออะไร
หนึ่งครับผม
คุณหนึ่ง
ครับผม
นะครับโกโก้ปลูกได้กี่เดือนละกี่ปีละ
อันนี้น่า15 เดือนครับผม
15 เดือนนะครับ
รวม 15 เดือน
ปลูกผสมผสานมีกล้วยมีอินทผลัม
ผสมผสาน ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วจะเริ่มปล่อยให้ติดลูกแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม น่าจะในนามของผอ.ธเนศวรเนาะว่าจะเริ่มให้ติดแล้ว
ปล่อยให้ติดดอกออกผล ครับ อ๋อจะเริ่มปล่อยแล้ว
จะเริ่มปล่อยแล้วเพราะว่าต้นมันได้อยู่
ครับ โอเคนะครับทรงพุ่มได้ครับคุณผู้ชมครับทรงพุ่มได้
เพราะเราบำรุง
นะครับตัวโน้นก็สวยตัวนี้ก็โอเคถือว่าปล่อยได้แล้วแต่ไม่ต้องเอาไว้เยอะมากนะพี่นะ ไม่ต้องเอาไว้มากเอาไว้น้อยๆก่อนนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็สวยนะครับคุณผู้ชมครับดูนี่นะครับ เริ่มติดดอกแล้วนะครับ เริ่มให้ดอกแล้ว เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ตัวนี้สัก10 ลูกก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ20 ลูกก็ถือว่ามากนะครับเราก็เอาสัก10 ลูกก็พอละ2 3 4 2 3 4อะไรอย่างนี้นะ โอเคทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่
แปลงนี้มัน3 ไร่ครับผม
3 ไร่300 ต้น
ครับผม 3 ไร่แล้วก็แปลงหนึ่งจะอยู่ที่หน้าฟาร์มเนาะอีกแปลงหนึ่งอันนั้น150
อ๋อ
ต้น
ครับโอ้ไปดูต้นนั้นดกจัง
มันกำลัง
ครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันว่าแปลงนี้
จะเริ่มแต่ง
เขาทำกันอย่างไรหรือต้นนี้เขาทำกันอย่างไรนะครับ เริ่มแรกนะครับตั้งแต่การพรวนดิน การให้ปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์ครับผม
นะครับ ก็คือปุ๋ยคอกอันนี้ไม่น่าจะเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะ
ขี้วัวครับขี้วัวครับขี้ไก่ผมไม่ให้เพราะว่าผมกลัว
ขี้วัวใช่ไหม กลัวเชื้อรา
ผมกลัวใช่ครับถูกต้อง
กลัวเชื้อรากลัวยากลัว
กลัว
พวกที่ราดสารมานะ
ไอ้ ใช่ครับผม
นะครับส่วนมากก็โซดาไฟนะครับก็จะมีปัญหา
เดี๋ยวจะมีปัญหาโซดาไฟใช่โซดาไฟร้ายมากเลย
นะครับมันก็จะไปทำลายระบบราก
ที่ผอ. ธเนศวรแนะนำมาเนาะโซดาไฟมันจะมีผล
ครับตอนนี้ก็ ถือว่าเราใช้ขี้วัววัวก็ต้องดูว่าเป็นขี้วัวที่
ขี้วัวตากแห้งครับผมตากก่อน
ตากแห้งพร้อมหรือยังนี่ครับดีครับ
จะมาใช้
ถ้าเกษตรกรมีฟางก็ใช้ฟางคุม นะครับ
ถ้าด็อกเตอร์หน้าแล้งผมจะใช้ฟางคุมโคน
ใช้ฟาง คุมโคนต้น
หน้าฝนผมจะเปิดโคน
ครับการที่คุมโคนต้นนะครับมันก็จะได้ดีก็คือ พื้นดินหรือโคนต้นนี่ก็ชุ่มชื้นอยู่ตลอด นะครับก็จะ ไม่แห้งจนเกินไปนะครับเราก็ ใช้วิธีอย่างนี้แหละนะครับถ้าลูกมันเยอะพี่เขาก็ใช้วิธีตัดออกนะครับ ตัดออกครับอย่างนี้นะครับขีบออกเลยครับอย่างนี้ครับ
ดรโตแนะนำเลยครับ <laughs>
นะครับ ขีบออกเลยครับการที่เราปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันก็จะโต ลูกหนึ่ง4 ขีด 5 ขีดแต่ถ้าเราเอาติดกันนี่ครับ3 ลูก 4 ลูก 4 ขีด 5 ขีดนี้มันก็เสียโอกาส เปลืองปุ๋ยด้วยนะครับให้ห่างอย่างนี้ครับกำลังดีนะครับคุณผู้ชม เกษตรกรนะครับดูตรงนี้นะครับ นะโอเค ขี่ไปนะขี่ไปก็ตัดออก
มือใหม่ก็จะเสียดายอย่างนี้แหละครับ <laughs> มือใหม่เนาะ
ครับไม่ต้องไปเสียดายนะครับพืช ผลผลิตทุกอย่างนะครับส่วนมากเขาจะใช้วิธีขีบออกอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นขนุนเป็นทุเรียนนะครับขีบออกโกโก้เหมือนกันนะครับเราก็ใช้วิธีขีบออก
ใช่
พื้นดินก็ให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับให้น้ำอาจจะวันเว้นวัน หรือให้ทุกวันก็ได้แต่ให้ทีละน้อยๆ การที่เราจะเอา ลูกโกโก้ออกเนี่ยให้ใช้กรรไกรคมๆตัดอย่าใช้มือบิดเดี๋ยวมันจะฉีก มันจะมีผลกระทบกับลำต้นของโกโก้นะครับ มาดูต้นอื่นต่อไปครับ
โดน
ให้โป่งเข้าไว้
ครับ หลายอย่างฮะด็อกเตอร์
แต่งให้โป่งเข้าไว้ครับ
<laughs> ต้องไปดูไก่ด้วยดูอะไรด้วยมัน
อ๋อ
หลายอย่าง
ครับ เลี้ยงไก่ด้วย
ครับผม
โอเค สวยครับ เริ่มแต่งไปเรื่อยเริ่มแต่งไปเรื่อย ถ้าจะให้ดีนะครับคุณผู้ชมโกโก้นี่มันจะติดดอกออกผลหรือก็ให้ผลผลิตเต็มที่ในปีที่3ที่4ที่5ไปแล้วนี่จะดีมากๆเลยต้นมันทรงพุ่มก็จะได้นะครับลักษณะทรงพุ่มแล้วก็ใบนะครับกิ่งก้านก็จะได้ถ้าต้นเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราปล่อยให้ติดลูกเร็วส่วนมากจะโทรมซะส่วนใหญ่นะครับ เนี่ยผมชอบอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ มันต้องได้อย่างนี้นะครับ นี่ครับกิ่ง นะครับแต่ถ้าเป็นผมตอนแรกอย่างนี้ผมจะตัดทิ้งแต่ตอนนี้ปล่อยไว้แล้วนะครับ
ไม่ทันแล้วครับดร
มันไม่ทันแล้วครับมันโตแล้วเนาะ ถ้าจะขีบออกบ้างก็คงจะเป็นแบบนี้
โอเค
นี่นะครับเพื่อขีบออกบ้างนะครับ ส่วนมากเกษตรกรจะเสียดาย การตัดแต่งกิ่งก็เหมือนกันอย่าตัดในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาช่วงนั้นมันร้อน ให้เราตัดในช่วงเดือนเนี่ย พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยครับสิงหากันยาเนี่ยครับพอเข้าตุลาก็ไม่ต้องไปตัดแล้ว ข้างบนอย่าไปแตะมัน ข้างล่างให้โล่งไว้ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก นะครับ ก็หมั่นดูว่ามี
มีลมนิดหน่อย
นะครับว่ามีแมลงมาเจาะลำต้นไหมมาวางไข่หรือเปล่านะครับเพราะโกโก้ในช่วงที่ติดลูกอย่างเงี้ยเราจะใช้เคมีไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราใช้เคมีในการที่เราจะมากำจัดแมลงมันก็จะตกค้างในผลผลิต แล้วก็จะขายไม่ได้โรงงานเขาจะตีกลับ นะครับยาฆ่าหญ้าก็ไม่แนะนำให้ใช้ นะครับตระกูลดูดซึมตระกูลเผาไหม้ก็ตามนะครับให้ทำเตียนๆอย่างเงี้ย
ใช้ระบบตัดอย่างเดียวครับ
ตัดแล้วก็ห่มฟางแค่นี้ก็โอเคแล้วนี่เขาเรียกว่าตีคอก เพื่อรองรับ ไม่ให้ต้นมัน กิ่งมันฉีก นะครับตีคอกรองรับนี่สวย ทรงพุ่มได้ระบบการจัดการดี เอาไปเลย10คะแนนนะครับเอาไปเลย10คะแนน ครับคุณผู้ชมครับมาถึงท้ายรายการของคุยเฟื่องเรื่องโกโก้กับผมโตวรามิตรและก็อาจารย์เพชรธเนศวรโสพลนะครับพร้อมด้วยคุณหนึ่งนะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับถ้าเข้ามาดูในช่องเรา ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เนาะมันต้องกดแชร์เพื่อข้อมูลจะไปถึงเกษตรกรท่านอื่นๆนะครับเราดูแลทุกสวนดูแลทุกพื้นที่ที่ไหนมีโกโก้จะพบกับเราที่นั่นนะครับทีมงานโกโก้ไทยอินเตอร์นะครับนำโดยผมนะครับโตวรามิตรนะครับพร้อมด้วยทีมงานจะออกไปพบพี่น้องเกษตรกรสำหรับวันนี้ นะครับขอบคุณนะครับคุณหนึ่งครับสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์เพชรครับ <laughs> นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับสวัสดีครับ